ให้ดูอะไรให้ดูอะไร ดอกต้นฉำฉา จามจุรี ก้ามปู อันนี้ลูกแก่มันหล่นลงมามีวัวไปเก็บกิน คงจะหวานมันมีรสหวานนิดๆเลยเอาเม็ดไปเพาะปลูกได้นะนี่ เป็นต้นไม้ที่ร่มเงามันดี ต้นใหญ่ๆมันเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์ มันจะมีใบมันจะคล้ายต้นทิ้งถ่อน ต้นถ่อนต้นแท่นน่ะ คล้ายๆใบผักอีลำที่เขาไปเอาไปนึ่งปลาน่ะผักอีลำคล้ายๆกัน ต้นถ่อนต้นแท่นต้นอีลำ ต้นฉำฉา